ส่วนที่จังหวัดพิจิตรนะคะตำรวจก็ไปบุกจับกุมพี่น้องฝาแฝดค่ะอันนี้เนี่ยไม่ได้ชวนกันทำดีนะแต่ชวนกันลักลอบนะคะจำหน่ายยาเสพติดนะคะฝาแฝดคู่นี้เนี่ยมีฉายาชื่อว่าเล็กกับใหญ่เป็นเครือข่ายชื่อว่ามันทุกเม็ดนะคะก็ไปจับกุมยาเสพติดได้แต่พฤติการของเขาก็คือเอายาเสพติดเนี่ยไปฝังอยู่ใต้ดินนะคะแล้วโชคดีเหลือเกินค่ะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไปจับกุมสองคนนี้ได้ก่อนนะคะเพราะว่าเขามีแผนค่ะว่าจะเอายาเสพติดที่มีอยู่เนี่ยไปขายในช่วงของเทศกาลลอยกระทงค่ะ ลอยกระทงนี่ก็จะใกล้ถึงแล้วนะคะสามสิบเอ็ดตุลาคมที่จะถึงนี้ซึ่งทางด้านของคุณรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนะคะก็ไปพร้อมกับพลตำรวจตรีกำธรจันทีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรนะคะจับกุมมาได้ค่ะก็มาแถลงผลการจับกุมนะคะจับกุมคุณนายอนุพันธ์ทองรอดหรือว่าเล็กอายุสิบเก้าแล้วก็นายอนุพลทองรอดหรือว่าใหญ่อายุสิบเก้าเป็นพี่น้องฝาแฝดค่ะค้ายาเสพติดเครือข่ายมันทุกเม็ดนะคะของกลางยาบ้า หกหมื่น เม็ดมีไอซ์อีกสองกิโลกรัม ขณะที่เจ้าหน้าที่เนี่ยบุกจับกลุ่มมีเพื่อนร่วมแก๊งหลบหนีไปได้หนึ่งคนก็คือนายวีรยุทธ์ สุรรัตน์นะคะหรือว่าอามอายุสามสิบปีค่ะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรบอกนะคะว่าก่อนจะเข้าจับกุมเนี่ยชุดปราบปรามยาเสพติด จังหวัดพิจิตรเนี่ยนะคะได้เบาะแสจากสายลับ บอกว่ามีนักค้ายาเสพติดเครือข่ายมันทุกเม็ดหรือ เขาใช้ชื่อว่าโกแก่มันทุกเม็ดเนี่ยนะคะลำเลียงยาเสพติดมียาบ้าไอซ์แล้วก็ล็อตนี้เนี่ยนะคะมาจากชายแดนไทยทางแม่สายจังหวัดเชียงรายแล้วก็ซ่อนเอาไว้ค่ะเพื่อที่จะให้นายทุนนักค้ายาเสพติดรายใหญ่ที่อยู่ในจังหวัดพิจิตรเนี่ยกระจายไปในพื้นที่ภาคกลางเตรียมที่จะนำขายในช่วงเทศกาลลอยกระทงนะคะหลังจากลำเลียงยาเสพติดเข้ามาในไทยได้แล้วก็เอาไปพักเอาไว้ฝังเอาไว้ในดินค่ะอยู่ในเขตพื้นที่ตำบลท่าหลวงแล้วก็ตำบลปากทางอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรตอนที่เจ้าหน้าที่บุกไปจับกุมเนี่ยก็เห็นกองดินเพิ่งขุดใหม่ๆเลยเห็นว่าผิดสังเกตอยู่บริเวณหน้าบ้านของผู้ต้องหาก็เลยขุดขึ้นมาตรวจสอบค่ะใต้ดินเนี่ยมีกระสอบปุ๋ยฝังดินอยู่แล้วก็ข้างในพบยาบ้าพันไว้ด้วยพลาสติกจำนวนสามสิบมัดรวมๆแล้ว หกหมื่น เม็ดไอซ์อีกสองกิโลกรัมก็เลยควบคุมแฝดคู่นี้นะคะสอบสวนขยายผลไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องก็จะต้องนำตัวผู้ที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีต่อไปด้วยค่ะ
มาดู